สิบเจ็ดนิ้วสิบเก้านิ้วนะเก้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนี่คือพระเอกของเราครับเพื่อนๆมีความหนามีความหนักเป็นพลาสติกนะพลาสติกหนาก็จะมีมาให้ สามรูเท่านั้นนะเออสีสันโอเคนะพี่พี่มีกันรอยมาให้นะ อ่าตัวนี้ผมไปเที่ยวเกาะเสม็ดมาอืม World of Warship นะครับภาพเป็นยังไงดูสีสันถือว่าโอเคเลย นะ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะอ่า ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครแล้วนะก็มีของดีๆนะครับของถูกๆอ่ามาป้ายยากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของจอคอมนะมอนิเตอร์เนาะ
Okay.
ใครจะเอาไปต่ออ่าพวกกล่องพวกกล่องได้หมดเลยนะครับเพราะว่ารองรับอ่า วี จี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ อ่าได้หมดเลยเนาะ แล้วราคานี่แบบถือว่าดีมากนะพี่พี่ มีตั้งแต่สิบเจ็ดนิ้วยันยี่สิบเจ็ดนิ้วเลย สิบเจ็ดนิ้วก็จะอยู่ที่ประมาณอ่า เก้าร้อยบาทเออแล้วแต่ขนาดเลยนะขนาดจออ่ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งแพงส่วนอันเนี้ยยี่สิบสองนิ้วจุดห้าเออได้มาอ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเออต้องบอกอย่างนี้ก่อนจอเก่าผม Acer โอ้โหพังไปแล้วติดติดดับดับ เลยจัดอันใหม่มาเนาะแต่ต้องบอกว่าอ่า จอนี้เป็นสัญชาติจีนนะครับอืมแต่ว่าโอ้โหของจีนตีตลาดบ้านเราโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ละ อืมแล้วมีประกันด้วยนะใครสนใจลองไปดูในตะกร้าได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ในตะกร้านะของ YouTube นะแล้วก็จะวางไว้ในลิงก์ในใต้คอมเมนต์ด้วยอ่าลองไปเลือกดูแล้วกันราคาดีจริงๆ พอจอเก่าพังนะครับไปใช้อ่าไปเอาจอทีวีมานี่จอทีวีด้านหลังนะโอ้นั่งเล่นไม่ไหวปวดตาเกิน มาครับเดี๋ยวมาแกะกล่องกันอืม จอมอเตอร์แบบเก้าร้อยบาทเนาะ เป็นยังไงนะมาดูสิ จอแบนนะพี่พี่ เอามามา ส่งไวมากเลยวันเดียวถึงนะ ร้านอยู่กรุงเทพนะครับ อ่า เออมอนิเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ยี่สิบสองนิ้วเออ ยี่ห้อนี้เลยนะผมว่าอ่านไม่ออกหรอกมันก็ตีแบรนด์กันไป ทั่วนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันดีกว่า ข้างกล่องเขาไม่ค่อยจะบอกอะไรเท่าไหร่นะครับบอกขนาดอืม โอเค ใช้เกินสามปีสี่ปีก็ถือว่าคุ้มละหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทเนาะ ถ้าใครถ้า อ่าไม่เอาจอใหญ่นะเอาจอเล็กนะ สิบเจ็ดนิ้วสิบเก้านิ้วนะเก้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองถูกมากเลย ผมขอดึงออกมาก่อนนะ นี่คือพระเอกของเราครับเพื่อนๆนี่ ผมจะเอากล่องออกมาก่อนนะ อ่าแล้วใครที่กำลังอ่า ดูคอมอยู่เนาะ สามารถเข้ามาดูได้ในตะกร้าของผมนะเออ คอมทำงานอ่า คอมประกอบเล่นเกมนู่นนี่นั่นมีหลากหลายราคามากมากเลยนะตั้งแต่สี่พันขึ้นไปเลยเล่นเกมเล่นอะไรได้หมดเลย อ่ามีโต๊ะเกมมิ่งด้วยราคาถูกเก้าร้อยบาท นี่ใครสนใจโต๊ะเกมเกมมิ่งนะไปสั่งได้นะครับ สวยๆเลยเก้าร้อยบาทเนี่ย ตัวนี้ อ่าไงมีสามสีนะ ลองไปสั่งดูครับเดี๋ยวผมป้ายยาไว้ให้นะอืม โอเคประมาณนี้เดี๋ยวมาดูจอต่อ ใช้ดีครับเก้าอี้เกมมิ่ง <coughs> โต๊ะคอมก็มีอืม ราคาหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูพระเอกกันก่อนนะเป็นไงนี่ ยี่สิบสองนิ้วนะก็ตัวนี้ โอ้จอค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะ ไม่กองแกงเลยพี่ โอ้ค่อนข้างหนาบอกเลยจอ ดูครับ มีความหนามีความหนัก อืม โอเค อืมค่อนข้างเอ่อถูกใจนะ เรามาดูในกล่องกันนะว่ามีอะไรมาให้บ้างเนาะอืม จอระวางวางไว้ก่อน มีขาตั้งไว้ให้นะครับขาตั้งอ่ะของจอนะนี่ โอเคเรามาประกอบกัน ก็มีอะแดปเตอร์นะ หนึ่งอัน เป็นอ่ารูเสียบนะครับ ก็เป็นอ่า แหล่งจ่ายไฟของจอนั่นเอง อ่าแล้วอีกอันนึงคืออะไรเดี๋ยวดู อันนี้รวมถุงไหมอันนี้เป็นอ่า คู่มือเนาะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับคู่มือ อันนี้เป็นอุปกรณ์อ่ะพวก ไอ้นี่แหละ ชุดนี้ของเขาแหละ ชุดขาตั้งอะไรนะ แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเส้น สาย วี จี เอ นะสมมุติใครใช้เนาะอีกหนึ่งเส้นโอ้ครบชุดเลย แถมมาให้แบบครบครันนะดีมากเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืม
มันยอดมาก
ก็โอเคครับเดี๋ยวมาดูเนื้องานกันอืมใครสนใจ สั่งในตะกร้าได้เลยนะครับเริ่มต้นอ่าเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะสิบเจ็ดนิ้วอืม อ่าดูเนื้องานนะครับ เป็นพลาสติกนะ พลาสติกหนา อืม โอเคเลยนะ เนี่ยข้างล่างก็จะมีปุ่มนะ พวกเอ่อเมนู เปิดจอ อะไรแบบเนี้ยเนาะ ปรับสงปรับแสงนะ ได้หมดนะ อืม จอ แอล อี ดี นะครับ งานประกอบดีมาก อืม มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ เป็นพลาสติกเนาะ พลาสติกเหนียว อืม ก็จะมีมาให้ สามรูเท่านั้นนะ ที่เพื่อนๆเห็นเลย อ่า อันแรกก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ วี จี เอ อ่า แล้วก็ เป็น อ่า แหล่งกระแสไฟฟ้าของเขาเนาะ อืม เอาไว้เปิด คอมของเรา เออ สามรูแค่นั้นเอง ง่ายๆเลย ใครใช้อ่าสายอะไรก็เลือกได้ตามใจชอบเนาะ เบื้องต้นก็น่าจะเป็น อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ หมดแล้วเนาะ อันนี้รุ่นเก่านะ ใช้ได้เหมือนกัน เออ อันนี้เป็นปุ่มเนาะ ประมาณนี้เลย พวกอะไรอ่ะ เปิดปิด power เมนูต่างๆ อืม ปรับสงปรับแสงนะ งานถือว่าโอเคนะ พี่ๆ ราคานี้ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะ แบบว่า อ่า ใช้ประมาณสามปี สี่ปีก็คุ้มละ อืม โอเค เดี๋ยวมาประกอบกัน มาประกอบกันเลย ก็ประกอบขากันก่อนเนาะ จะแบบตั้งได้ โอเค เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะอยู่ในลักษณะไหนนะครับ นี่ เออ ก็จะมีตัวประกบล็อก มีน็อต มีไขควงมาให้เรียบร้อยนะ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลยพี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็มาต่อสายไฟ สายไฟเราต่อเข้าด้านหลังไว้เลยนะ อืม เดี๋ยวจะเสียบไม่ยากพี่ๆ เวลาตั้งคอมแล้วนี่เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่า ราคานี้คุ้มมาก อยู่ที่ความทนอย่างเดียวเลย เดี๋ยว ใครสนใจก็กดลิงก์ได้เลยนะ เริ่มต้นที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นเอง อืม ของผมใช้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แต่เบื้องต้นอ่ะโหมัน สามปีสี่ปีมันน่าจะผ่านอยู่แล้วล่ะพี่ๆแต่ผมใช้ Acer อ่ะ อายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณสิบปีนะพี่ๆ แล้วก็ถึงพัง ติดติดดับดับผมก็เลยเปลี่ยนนะเป็นตัวนี้นะ น้ำหนักดีนะ น้ำหนักถือว่านี่เลย อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาเสียบปงเสียบปลั๊กนะ อืม ปรับยังไงครับ ปรับเงยได้นะ ต่ำได้เงยได้ อืม ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กเนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ว่าภาพสีสันเป็นไงบ้างเนาะ อะไรแบบนี้ ก็โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้อ่ะ ผมเสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดคอมกัน ราคาดีเนาะ เริ่มต้นที่เก้าร้อยบาทนะ ถ้าเป็นแบรนด์ชั้นนำอ่ะ ต้องมีโอ้โห ห้าหกเจ็ดพันอยู่แล้วนะพี่ๆ อืม เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องกัน ไม่เล่นคอมเลยปวดตา อืม เออ สีสันโอเคนะพี่พี่ เดี๋ยวเราลอก อ่า กันรอยออกสักหน่อย มีกันรอยมาให้ อ่า โอเค ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าถูกใจ อืม ถูกใจใช่เลย ดูสีสองสีสันใช้ได้นะ ก็เป็นจอนี่นะ จอ จอที่ราคาดีมากๆ อืม เดี๋ยวต้องไป เซตตั้งค่าเนาะให้มันเต็มจอนี้ยังไม่เต็มจอนะด้านบนด้านล่าง อืม จอโอเคเลย ก็นี่ก็คือการใช้งานจริงนะให้พี่นะ ผมก็ตั้งค่าให้มันแบบเต็มจอเนาะ อืม setup ใหม่ ก็กดคลิกคลิกขวาเนาะ แล้วก็เข้าไปในการตั้งค่าของจอเขาเนี่ย คลิกขวา อ่า มันจะมีอยู่ ไปปรับขนาดจอให้แบบเต็มจอ ดูดิ สีสันสวยงามนะพี่พี่ อืม จอพันหนึ่งร้อยบาท เออ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลย อืม ก็ใช้สักสามสี่ปีก็คุ้มแล้วเนาะ ปีละสามร้อย อืม ใครสนใจก็ เดี๋ยวสั่งในตะกร้าได้ หรือว่าจะสั่งลิงก์ในคอมเมนต์ก็ได้เนาะ เป็นร้านจาก Shopee ร้านเดียวกัน อืม ใครที่สนใจคอมนะโต๊ะคอมเกมมิ่งแบบผมเนาะ เออ หรือว่าเก้าอี้เกมมิ่งแบบนี้ อ่า สวยๆนะ ก็เดี๋ยวสั่งได้ในคอมเมนต์เลย อืม ใช้ดีใช้ดี เก้าร้อยบาทนะเก้าอี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันก็มีอ่าคอม หลากหลายสเปคเนาะ เอามาเล่นกงเล่นเกม stream เกม อ่า ทำ YouTube TikTok ตัดต่อได้หมดเลยนะ ก็เดี๋ยวลองไปเลือกกันดูแล้วกัน เออ จอนี้ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วกัน เออ ใครหาจอจะเปลี่ยนจอนะ ผมแนะนำเลย ก็วัดกันอีกทีก็คือความทนทานแล้วกัน แต่ว่าผมว่ามันใช้ได้เลยแหละ อืม ไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าพังพังก็เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะ พันเดียวเอง อืม ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูสีสันกันสักเล็กน้อยนะครับ ในการใช้งานจริงเนาะ อืม ดูอันนี้เป็นช่องของผมเองนะ ใครยังไม่กดไลค์ กด subscribe ฝากไปกดด้วยนะครับ ดูสีก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมถ่ายจากมือถือเนาะ ก็อาจจะมีแตกๆบ้างนะครับ แต่ภาพจริงๆนี่คือชัดแจ๋วนะครับ นี่เข้าไปดูสักหน่อยสิ ก็ไม่มีลิขสิทธิ์อยู่แล้วเนาะของผม ช่องผมเอง อ๋อเดี๋ยวมาดู สีสันถือว่าโอเคเลย สวยงาม อ่า ดูอันนี้ผมไปเที่ยวอ่าเกาะเสม็ดมา อืม ถือว่าโอเคเลยนะ อ่า นี่ โอเค โอเคเลย นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปลองอ่า ภาพสีสันตอนเล่นเกมกันบ้างเนาะว่าเป็นยังไง ไป
Okay.
นี่ครับมาดูเกม World of Warship นะครับภาพเป็นยังไง ดูสีสันถือว่าโอเคเลย ง่าเป็นเกมเรือรบนะครับอันนี้ ถือว่าโอเคนะ ภาพจากจอ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ จอนี้ อาจจะกระตุกบ้างนะครับ อืม มันโหลดอยู่นะ ประมาณนี้เลย ผมว่าคุ้มค่าแล้ว ได้ภาพขนาดนี้นะ โอเค สีสันชัดเจนนะครับ ดู ก็ใครเล็งอยู่นะครับ อย่ากังวลเนาะ ถือว่าอ่า ใช้งานได้ดีแน่นอนนะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะในคอมเมนต์นะครับ หรือว่าในตะกร้า YouTube ก็ได้นะ ดูสงดูสี ชัดเจนมากๆเลยพี่ เออ คลิปนี้นะ เป็นประโยชน์ใครก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะ เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วย โอเค ใครสนใจก็ตามพิกัดมาจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย จัดไป